สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ
ลูก
มื้อนี้ครับผม
ตกใจเนาะลูกเนาะ
จะมาถามแม่ครับผมเนาะ
เอา
น่าจะใส่เนาะคุณแม่ครับผมเนาะ มาจากไหนเนาะเห็นว่าแม่ไปกาฬสินธุ์มาครับผมเนาะ ไม่รู้ไปทำอะไรครับผมเนาะ แม่ไปไหนมาแม่
ไปกาฬสินธุ์
ไปไหนมา
มาแต่กาฬสินธุ์
ไปทำอะไรมา
เอาหวย
ฮะ
เลข
จะเอาเลขอะไร
หลวงพ่อแก้ว
เลขพ่อแก้ว เอาอีกอันนึงแหมที่ว่าเลขพระเจ้าเขาดูไหม
เลขปูสร้างวัด
เออแมนเลขที่ว่า
เดี๋ยวสิเขากล้อง
อยู่อำเภอหน้าบุญไหม
ตั้งชื่อเพิ่นปูสร้างวัด
เพิ่นอยู่อำเภอใดแม่มานี่ถามเนี่ย
อุ้ยบอกว่าได้
คือว่าอำเภอ
ห้ามบอกเด็ดขาด
สหัสสคันแม่ว่าเมื่อคืนนี่
บ่แม่นบ่แม่นอย่าเฝ้าอย่าเว้าห้ามบอกเออเพิ่นบ่ให้บอก
แม่นบ่ ถามเนี่ย เพิ่นเข้ามาจังหวัดแล้ว
โอ้ยเขามาตลอด
ฮะ
เขามาตลอดเพิ่นสร้างมาตั้งหลายวัด
แม่นบ่
เออ
คือจะแม่นแท้ ถามหน่อยถามหน่อยได้ตัวไหนมา
อ่ะว่าเงินหน่อยเงินหน่อยอยู่บ่
<laughs>
ว่าจกเงินอยู่อ่ะ ก่อน
ถามหน่อย
ครับ
ได้ตัวไหนมา
ยังบ่บอก
เอาคือจะบอกยังไงเนาะ
มื้ออื่น
เอา มือยังไง
มื้ออื่นเพิ่นจังให้บอก
ฮะ
มื้อนี้ให้ซื้อไปก่อน
มื้อนี้ซื้อไปก่อน อื่นค่อยบอก เอาคือวางสั่น
ดู นั่นเพิ่น
ฮะ
นัดกันแล้ว ว่ามื้อ อื่น
ไก่บ่แม่ ฮะ
บ่ไกล
บ่ไก่หมักเงี้ยวครับผมเนาะเห็นบ่ ก็หมักไฟครับนี่ครับ คือจะบ่ให้บอกมันก็จะลงคลิปนี่แหละมึงเขาเจ้า
บ่ทันลง
เห็นบ่
ลงอยู่แต่ว่าบ่มีตัวเลข
อ๋อ
เป็นลงอันนั้นซื่อๆไลฟ์สด
เพิ่นได้ลงมื้อใดบ่นี่ ลงมื้อใด
อื่นเจ้า
ผมเป็นหยังบอกก่อนก็ได้แต่มื้ออื่นเช้าจะลงให้เขาเจ้า <laughs> เออ
เจ้าดา
จะเป็นหยังอื่นเช้าก็ลงนำมื้อเช้าเนาะจะเป็นหยัง บ่ลงตอนนี้ดอก
ลงก่อนจังบอก
ฮะ
ลงก่อนจังบอก
เอา ผมแม่นเขาบ่ลงมื้อนี้แหมลงมื้ออื่นเช้าแหม เออ
ลงก่อนจังบอก
<laughs> เอา นี่ครับเนี่ยมาจากกาฬสินธุ์ครับผมเนาะ ไปตามหวยให้ FC ทางช่องครับผม
บอกดอก
คำแพง จะบอกดอกแมวว่าครับ
เพิ่นยังเมื่อยอยู่หาก็ลงรถเมื่อกี้
เอา
แม่น
ตั้งกล้องถ่าแล้วนะเนาะต้องลดแล้ว
เชื่อใจว่าได้อะเริ่ม ปูถอนหงอก
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้าก็ลงก็ได้ ลงหลังเพื่อนก็ได้
ถอนงอก
ลงหลังมูดอกไม่เป็นดอกมื้ออื่นช่วงเที่ยงก็ได้ดอกมื้ออื่น
ถามอยู่ไปยัง
เอา เบิ่งก่อนเดี๋ยว บินแล้วเห็นแล้ว อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว หลายตัวใช่ไหมงวดนี้
โอ้ยยังหน่อยก็หมดก่อน
แม่นบ่ หลาย
ตัวเดียว
ตัวนั้น
ฮะ
สี่คู่ตัวนั้น
สี่คู่ สี่คู่ตรงไหน
แซ่บ
ตัวกลับด้วย
715แม่นบ่
751 5
715 39ก็มีเหรอ
29
29 92
เสียงยัง
โทรศัพท์มา
สี่คู่ กลับด้วยมันก็
แม่สว่างโทรมา
จ้าเจเบ เจเบสว่าง
เจเบะ
จ้า
50คูณ100เขียนผิดจ้ะบ่
ฮะ
3 บาทบ่แม่น100คูณ100บ่หรือ10คูณ100เบิ่งให้หนูแน่
โอ้ยจะ เขียนเจ้าของเขียนจังไดสั่น
ซื้อเลขครับผม
อันมันต้อง100คูณ100เจ๊แดงเขียน10คูณ100คูณ10
อ้าวก็เข้าใจอยู่ตัวผู้ใดสิไปซื้อ10เดี๋ยวนี้
แต่ว่าหนูก็ว่าหนูก็เขียนให้100หนูโป้ไปเบิ่งให้หนูแน่
จ้า
เมื่อข้าวเขียนเจ๊เดือนผิด
นี่ครับผมเนาะ
ลูกยันเล่น
รอแป๊บหนึ่งครับผมรอแป๊บหนึ่ง
เลขมาแต่ใส่นี่
เลขนั่นละ
ให้แม่พักผ่อนแน่เจ้าก็ได้
เลขนั่นละ
เลขมีที่มาจากกาฬสินธุ์ครับ
เลขมา บ่โอ้เลขไม่ได้มาจากกาฬสินธุ์บ่
ครับ ครับผมแม่ครับ
<laughs> จากโอเคมองไปตัว
ยังแม่ครับผมพหัสครับผมแม่ครับพหัสครับ
โอ้พี่บาทบ่
ครับผมแม่
บาทรวยเด้อ บอกเก้ซื้อน้ำเด้อ
ตัวใดตัวใดครับผมตัวใดครับผมตัวใด
เมื่อทำแม่ครัวเงินตั้งหลายสองคน โอ้ยเลขเจ้าของบ้าน1991กับบ่ซื้อนี่เดี๋ยวนี้
อืมครับผม
โอเค มีตัวดีๆต้องมาซื้อเลยเด้อพี่บาทเด้อบ่าย 3ก็ได้เด้อ
ครับผมครับครับ
หยุดจะดึงเล่นลูกมากินน่ะ
ยังขาด17เด้อ
นะบอกหนูว่าบอกหาโอ้โหค่ะให้หนูดำโค้โค้แต่เป็นร้อย200ตัวเหมือนโอ้ย
นี่ครับ
ปู40นั่นแหละ
ครับ
บ่าย 2โทรบอกกี่ซื้อเลขสี่ตัว
อะไรเลขจากกาฬสินธุ์
ตัวเดียว
ตอนเลขจากกาฬสินธุ์
แดงโชคดีจ้าให้ถึงเลข
เลขจากกาฬสินธุ์
ซื้อให้ก่อน
จ้าจ้า
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกหลานไปเบิ้งตามนั้นเด้อ
จ้าจ้า
จ้าจ้า
17ยังบ่ทันได้
จะว่าก็ซื้อ10ตัวจ้ะว่า
นี่ครับ เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเห็นแล้วครับเห็นแล้ว ข้าแพง
เห็นแล้วจากแมนบ่แมน
แม่นแม่ซื้อแล้ว คุณนะ
อย่าแลนออกห้าง
เก่งหลายคำแพง ตัวไหนบ้างดูดิ
พ่อแก้วบ่ได้
เลขกาฬสินธุ์นี่แหละ
ตรงกันก็พ่อแก้วเลย
715กลับไปกลับมาบอก715กลับไปกลับมา แล้วก็มี35 29 57 92เอานี่ครับผมเนาะ แม่นบ่แม่แม่นบ่715บ่
715 75 15แค่นั้นตัว
715ตัวเดียวนี่นะ
เพิ่นให้วนเอานั่นล่ะสามตัวให้วนเอา
715เนี่ยนะ
โอ้สุดดีจัง
715ครับผม แป๊บนึงครับผมเนาะเดี๋ยวกระดาษ
15 กับ 75
มาเขียนให้ FC ทั้งช่องครับผม
นี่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 
ใส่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 
เครื่องนี้ก็ได้
ลงหลังหมูดอกเที่ยงเขาลงกันได้ดอกมื้ออื่นน่ะ ถ่ายไปก่อนซื้อ จ้า
นี่
เอา คือว่าปูสั่งวัดแม่
มันเราบ่มีชื่อก็เขียนชื่อซื่อๆล่ะ
เจ้าก็ตั้งซื้อคนละซื้อเขาเจ้าวะ
เขาเจ้าตั้งชื่อหยัง
ฮะ
ตั้งชื่อหยัง
ปูหน้าบุญเขาเจ้าตั้งซื้อ
อุ้ยหน้าบุญก็เป็นชื่อช่องเพิ่น
แม่นบ่
หาบ่ชื่อช่องหน้าบุญ
อ๋อ
channel
แม่นบ่
ลูกไม่หมดนะ
อ๋อครับผม นี่ครับ715 75 15 35 29 715กลับไปกลับมานะครับเนาะเลขมาจากกาฬสินธุ์ครับผมเลขมีที่มาครับ
75กับ15เพิ่นให้เอาตัวสามตัวน่ะหมุนเอาเลิศเพิ่นละว่า
แม่นบ่
หมุนเอาว่าซั่น
สามตัวหมุนเอา
แม่น
แล้วก็มีอย่างนี่35กับ29
35 29ซื้อบ่ได้ก็สร้างบ่ต้องไปสนใจแล้วว่า
อ๋อ7515ครับผมเนาะนี่ครับวงกลมนะครับผม แคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ
แต่ก็ซื้อไว้เบิดนั่นล่ะ
พรุ่งนี้ครับผม
ห้าตัวเนาะ
ลงให้ครับแต่วันนี้ถ่ายไว้ก่อน
สิบอกว่าพรุ่งนี้อิหยังเขาเจ้าก็เปิดเบิ่งยามใดก็แม่นยามนั้น
เออตันนี่แหละครับผมเนาะเอา
เออ
นี่ครับผม
วันที่11
715 75 15ครับผม
โอ้ยโอ้ย
ตันนี่พี่น้องเด้อ35แล้วก็29ครับผมเนาะมีแค่นี้ครับผม
บ๊ายบาย
นี่ครับ
เอาไปใส่ล่ะ
นั่งอยู่เฮียนน่ะสำบาย ผู้ไปเอาน่ะงวดหน้าไปเอาเด้อมึงน่ะ
<laughs> ว้าวคือว่าจังสัน
เพิ่นให้ทายดิล่ะแต่ว่าบ่บอกชื่อวัดชื่อหยัง เพิ่นให้ทายอยู่แล้วก็บอก FC ทำบุญนำเพิ่นก็สร้างวัดสร้างวัดใหม่เด้เพิ่นสร้างมาหลาย
คันไปเอานะเขายัง แมนบอ
มาลูกมามา
วัดล่ะ
ของผมเนี่ย
แดดฮ้อนมา
วัดใหญ่ๆเป็นร้อยล้าน
ไม่มีใครทำบุญด้วยเลยกับเจ้า ปทุมธานีเนี่ยถูกมา3งวดติดต่อกันครับผมเนาะ
เจ้าของบ่เว้าเว้ย
นี่ครับ
บ่บอก FC เว้ย
FC ทางช่อง
บ่ชวน FC
วัฒบุญกับเพิ่นเลยครับผมเนาะ
ชวน FC
ทำบุญอย่างทำ
ไม่ทำบุญกับ
แล้วแต่น้ำใจที่จะแบ่งปัน
เจ้าปทุมธานีเลยเพราะว่าเพิ่นก็ลงเลขให้เขามา3งวดติดต่อกันครับผม
ให้ค่ากาแฟ
ก็เป็นอย่างครับผมเนาะก็ตามนี่แหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลงให้ดูครับผม คำแพงทำอะไรลูก
กินบักไฟ
ถูกแล้วก็ทำบุญนำเพิ่น
715 7515
มื้อนี้เพิ่นได้ยอดผ้าป่า
คุณน่ะตั้ง500,000คุณน่ะ ขึ้นหลายแท้
35,000
535,000
แม่น
ป้าด คือได้หลายแท้
เงิน FC
เงิน FC
หน้าบุญ
ส่องหน่อยนึงคือคนคือยังทำบุญหลายแท้
ก็มาจากจองนนทิยาพร้อม
อ๋อแมนแมน
จากเล่บัวพร้อม
ตามนี้ครับผมเนาะเอา
หลายทาง
มาว่ากันครับผม ช่วยกันทำบุญได้ครับผมเนาะ แต่สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้พรุ่งนี้ครับผมเนาะเลขจากปทุมธานีมาครับผมพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงครับเดี๋ยวลงให้เบิ่งครับผมเนาะ
ว่าพรุ่งนี้ยังมื้อนี้มึงบ่ได้ลงเด้
ก็บ่ลงละลงมืออื่นพุ่นละ
เออ
ก็เดี๋ยวมืออื่นลงคลิปนี้แล้วก็จะลงต่อปทุมธานีต่ออีกมืออื่น โอเค ตามนี้ครับผม